น้ำมันเดือดแห้งเลย สบายดีป่าลุง โอ้ยแตกสมจัก ขอคั่วยามแรงปลาลุงเลย ทอดจิหล่อ ของโปรดเท่าแม่
บวชจะเหมือนบ่แหล
ขัวแล้วมันอยากหยาบปลาลุงเอ้ยมันก็แซ่บอยู่แต่มันอยากหยาบ ทอดแล้วมันกรอบ ทอดกรอบจิหล่อใหม่เลยจัก ซุกไว้เลยปลาลุงเอ้ยเพราะมันเนื้อมันบาง มันบ่มีเลือดเนาะ เหลืองอ่อยๆเลยคุณแม่ จ้าสบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง เอาลูกอ่ะพอน้องเดือนมาห้องลูกไปแม่ น้ำมันสิพ่องใส่ลูกนี่ ใส่กระเจียวคือกันไหนน้ำมันมันพง น้ำมันพงปลาลุงเลย เดี๋ยวชิมเบิ่ง ตัวที่ทอดสุก อ่ะฮอตฮอต อ่ะฮอตฮอต กรอบก้นเลย กรอบมันก็กินง่ายแต่มันเป็น ผ่าๆไหม มันต้องกินกับตำไหมมันต้องแซ่บ เมื่อหนาไปคูดมาทอดกินกับตำปลาลุงเลย สุดยอดเลยอันนี้ เดี๋ยวรอบสุดท้าย ป้าดทอดแล้วแล้วป้าลุงเป็นอะไรผม หน้าตา แซ่บขนาดเลยป้าลุงเลย เดี๋ยวจะกินโซ่ มันก็เสียแต่มันหอน กรอบแห้ง หญิงแม่กำลังขาวคู่อ่ะปะลุงเอ้ย <coughs> กำลังจะก้อย หอยเชอรี่เอ้ามีแต่อันปลี <laughs> หอยอยู่ทั้งหลุมปะลุงเอ้ยอะปีอยู่ทั้งเทิง
ตีปกนะคะ บ่ท่านได้คนขึ้นมา
ใส่พริกขั่วแล้วก็ข้าวคั่วเข้าไป
นี่คือ
โอ๊ยยุง
สูรส
คือไรแท้ยุงกัดดัก
สูรสคือแป้งนัว
โอ๊ย ผงนัวเอ้าเบิดเลยติแม่นะกระหวดนะ โอ้ยผงนัวหมดแล้ว แป้งนัวกับแพงแพงปะลุงเอ้ย โลหนึ่ง50,000 60,000อ้ายอะทำไมแม่ ปลาแดกทำไมควยตู้เยอะจัง นี่แหละของแสบปะลุงเอ้ยอีหยังก็อยากกิน
แต่ว่าน้ำปลาเขาก็มีแต่ว่าแม่บ่ค่อยมักน้ำปลาปานใด
แต่แม่เพิ่นบ่ค่อยมักน้ำปลาปานใดปะลุงเอ้ยเพิ่น คิว
เกลือต้องใส่น้อยๆก่อน
ก็จะใส่เป็นเกลือนิดนึงนะเพราะว่ากลัวมันเค็ม
คนกันมานี่คือหอย
อันนี้เป็นหอยหัวหอยสลีปะลุงเอ้ยซอยเรียบร้อย ก็ขยำขยำให้เข้ากันแบบนี้เลย ยุงคลายใช่ไหม กินปุบปับปุบปับ
เพราะท่านได้จูดยา
จุดแต่ข้างนอกเพื่อนกลัวบริจุด โอ้โหยุงลายเลยปะลุงเลย จัดไปสิคะฝีมือเท่าแม่ สีมือหญิงแม่คนสวย FC ว่ะ ทำไมอายุจักปีแล้วเพิ่นว่าจักปีอะไรแม่
46 ปี
ถ้าแม่46ปีแล้วปะลุงเอ้ย
กับ 2 เดือนเลยเด้
โอ้2 เดือนอีกหลายเป็นเด็ก <laughs> ถ้าแม่อายุ
46 ปี
46ปีปะลุงเอ้ย กับบ่ทันเฒ่าไปได้ดอกแต่ว่าถ้าแม่บ่ค่อยมักแต่งโต FC ว่าแม่น้องเดือนจับเท่าแม่แต่งโตเลยว่าซั่นอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว อย่าว่าแต่จับเลยปะลุงเอ้ยซื้อครีมมัน
<laughs> มาหายปีนึง
ซื้อครีมมันดีฝาให้อิหยังปรับฝาปรับอิหยังเพิ่นนั่น ปีหนึ่งก็บ่เบิดจนเบิดคุณแม่น้องเดือนไปถิ่มจะซื้อทั้งวันกระพุกละ300ปะลุงเอ้ย ซื้อหยังให้กะเบิดคุณซื่อๆคันว่าให้เรื่องท่านะ เพิ่นบ่มักท่า เทือนเสือผาน่ะเพิ่นใส่อยู่ปะลุงเอ้ยเพิ่นใส่อยู่ได้สิไปหันไปนี่แต่อยู่เฮือนกะสิเสือมากะแลงเสือคุ้ม แต่เสือคุ้มใส่อันสินแต้ม โอ้ยจักสิจังไดแหละเพิ่นบ่มักแต่งปะลุงเอ้ยแม่น้อง
ซีมดูบัดนี้
เดือนนี่นะคือมามักแต่งแท้ หัวสั่นได้ <laughs> ปลาแดกเขาได้ปลาลุงเอ้ยสี่กระพุกอยู่พื้นนั้นตู้ถ้วยนะ
คือเข้มละ
ไปหากับทาแม่ไปตึกสะดุ้งสะดุ้ง
ลาซิมดู
เอายังบ่แล้วลูกซิมอยู่ สบายดีป่าลุงสบายดี FC สุขุทุกคนสมองสุบอนนะจ้า
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดสุขทุกคน
สบายดีพี่น้อง
อ่ะมาเริ่มมานั่งนี่ลูก นั่งกินตัวใดลูก
กินข้าวแรกนำกันป่าลุงเอ้ยเมื่อนี้
นั่งกินข้าวแล้วเลยได้ลูกนั่งกินตัวใดแบบนี้
นำเสนอเมนูขวดกิโล
ขัวบ่
แล้วก็ก้อยหัวหอย
ทอดกรอบ
ทอ ดกรอบ
โอ้ยกินข้าวแล้วบ่เป็นแล้วเนาะเจ้านี่เนาะ อย่าเฮ็ดดิลูก มาง่ายพาเขาให้ปลาลูกเบิ่งอีกแล้วอ่ะ อืม
มันเอาเบอร์โทรศัพท์
อืม
เอาไป
อืม
จะทำนี้
อืมอืมอืม เฮ้ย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 
เตรียมเด้อ
ข้าขอปะทุง
บ่ร่วม
อย่าเด้เฮ้ย
ยัง
ข้าขอปะทุง
โผล่กินผักสด
เฮ้า
สดแห้งอีหลี
ยังนี่
เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
ว้า
ผักบงคุณลุงเอาเก็บสดๆมา มีบง อาจับนี่ไปสิ
น้องเดือนเลยเอา หัวไปหุ่นเด้อ นับ
แค่ก่อนนี้นะลูกกินอะไรที่รอ
หัวไปไกลๆลูก
เสียงลงเด้อ
เสียมลงลูก
พันกินแดดแล้วปะลุงเอ้ย ทั้งน้องเดือนน้องด้า
ผมบอกกินผักบก
กินกับบ่นั่นดอก ผมมีจะกินซ้ำ
มามามา
ยังมัดโต
นั่นแหละ ผักปลอดสารพิษ มีบง ไปละ
มันจับมันจับ
ปิ้งหมูตอนสำซองนี่แหละให้ทุกคนกินเนาะ
อิ่มบ่
อิ่มแล้ว
กินข้าวเบิดปลายบ่
แม่ย่านะมันไม่แต่อยากเบิ่ง แมวเบิ่งก็แกะอยู่แม่
นั่งเบิ่งก่อนลูก เมื่อจะนี่เบิดเมื่อปะลุงเลย
คือสิไพ่แน่
ใช่แน่ ผลไม้เลย เอาคนให้เพิ่น
กดบ่ เอากดบ่อะ
มันกรอบเพิ่นกินได้เด้
ทอดอันนี้แซ่บกว่าขัวเนาะ
แม่เฒ่าเฮ็ดเองบ่แม่
แซ่บหัวต้องกรอบ
ว่าหอยแม่เฒ่าเฮ็ดเองบ่
แม่น ก็ผมเอามาเป็น
เอามาเป็นหน่วยบ่
หน่วย
นักและหอย
พอแล้วพอแล้ว อันนี้ปลาข้อลูก
หอยอัน
ไปเบิ่งไปเบิ่งไอเดือนไป
ซาบนเอามาจากบ้านตันซุมปะลุงเอ้ยเพิ่นแบ่งมาให้
เห็นเลยจมอยาก
แม่ ก็แม่จุ่มยาก แม่น้องเดินกินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อปะลุงเอ้ย เคยกินแนวนี่ มันคือพุกแนวไร พึกตัวป่วนนี่แหล้ว เศร้าไข่คือมันก็
อย่า
ดื้อแห้งปะลุงเอ้ยเอาใจผลช่วงผลไข่
อืม กรอบที่รอ
กินกับตำเนาะก็สิครับ
อืม
อย่าปอกให้เห็นเด้อ
เอาให้เรา บ่ได้กินข้าวแล้ว
อย่าไปต่อยเพิ่นใหม่
ไปกินอันนี้ป้าไปกินเค้กป้ามาเลยไปเห็น
มา
มาบอก
มาเลยเห็นนี่มากิน
แซ่บๆนำกันปะลุงเอ้ย
ฝนตกก็บ่อยากเห็นควายจิหล่ออะไร
ลิน
แต่จริงก็มีอยู่ดอก
เออลูกหลานได้แม่เมียนดอก
อืม
บ้านก็ควายหลายหลาย
มันเคยนี่ฝนตก
ตอนเช้านี่บ่มีควาย บ่เห็นเด้ เห็นตัวมันพัดลืบ
แม่ฝนมาตกว่าสิไปหาหน่อไม้ไร่ น้องเดือนจะบ้ากล่อง
น้องเดือนลูก กินตัวใดลูกกินตัวใด
นางคนดีลูกอ่ะ
เดือนจะเอาตัวใด
คลิปนี้ก็ล่าแหละป้าลุงกราบขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเด้อป้าลุงผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุขคนพบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี
นี่ อืม
พลิกกล่องพลิกกล่องเลยลูก
น้องเดือนปิดกล้องนะลูกอ่ะ <laughs> คนถู
ใช่ป่ะ